Salmon Podcast มันสดอร่อย
มันยังไงล่ะ
โอเค
โอเคเปิดเลย
เปิดเลย
อันนี้คือเรียกผมมาด่าหรือว่า
วันนี้คุณบอกว่าคุณจะมากี่โมง
<laughs>
อย่าเดี๋ยวไปดีไหมมันอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวมา
เยิบ
มา
อะไรวุ่นวายว่ากลับบ้านไม่ให้กลับบ้าน
โอ้ ย ไม่ค่ะ
ตามตัว
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะในเหตุการณ์ความสัมพันธ์เนี่ย
กลับบ้านไม่กลับบ้าน ผมบอกเลยว่าชีวิตเราอ่ะ
อืม
คือเวลาเราทำงานอ่ะมันจะมีสองอย่างที่ว่า เราเป็นหัวหน้าใช่ป่ะเราต้องมีทั้ง problem และ solution ให้กับ ทุกคนเว้ย คือที่ผ่านมาในชีวิตเราอ่ะเราเป็น solution ให้คนมาเยอะแล้ว
พี่ก็เลยเป็น
แต่
problem ให้เรา
problem เหรอแปลว่าห
กูอยากจะเป็น problem ให้คนอื่นบ้างได้ไหม
มดที่พี่อยู่กับ Salmon Podcast คือพี่เป็น problem ให้พวกเรา
พี่สร้าง problem
คืองานประจำผมอ่ะผมเป็น solution ให้คนได้อ่ะ แต่ว่าในงานที่ไม่ประจำเนี่ยมันเราควรจะเป็น problem บ้างเปล่าวะ
ไม่ มันควรจะใช้หลักเดียวกัน
มันไม่ได้ทำงานอย่างนั้นคือ balance ของการใช้ชีวิตอะนี่มาแล้ว
อ๋อโอเคเผื่อใช้
มันไม่ยาก มันไม่ยากหรอกการเป็น problem ลองดูดิ
แต่
มันสนุกนะ
ให้เราลอง
ไม่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นดิวะ
โอเคคือต่อจากเรื่องขี้ในห้างเนาะ
อ๋อ
คือพี่ทัน
ที่มึงจะสั่นต่ออย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ก็เมื่อกี้พี่พูดว่าพี่เป็นคนต้องขี้ในห้าง
อ๋อ เออว่ะ
อืม
เดี๋ยวระหว่างนี้จะคิดคำด่าพี่ทันไปด้วยแต่ว่าพี่ทันต้องเล่าเรื่องการขี้ในห้างของพี่ก่อน
คิด อ่า
คือเราเป็นคนที่สมมุติว่าอยู่ห้องอยู่คอนโดเนี่ย เราอ่ะจะ ก่อนออกจากห้องเราจะอึก่อนรอบนึง
อืม
อ่าฮะ
เพื่อให้มันสบายใจในการออกไปทำงานหรือออกไปเที่ยวออกไปทำอะไรก็ตามเว้ย
โอเค
อ่า
แต่เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วหรือมันจะก่อนจะกินข้าวอะไรก็ตามเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่อยากคิดวิชวลเลยว่ะ
มันต้องขี้เว้ย
เป็นคนที่ กินข้าวปุ๊บแล้วออกเลยปะ
คือหมายถึงมื้อก่อนหน้ามันจะออกใช่ปะ
ไม่หมายถึงว่ากินข้าวเสร็จปุ๊บแล้วพี่ต้องขี้เลยไหม
ไม่ ว่าจะกินอะไรก็ตามมันจะออกเว้ยเพราะว่ามันไปถึงห้างแล้วมันต้องเข้าห้องน้ำไม่ฉี่ก็อึอ่ะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ก็มาไปถึงห้างแล้วไง
แต่มันไม่ใช่ห้างมันไม่ใช่ที่ safe space ในการฉี่หรืออึหรือเปล่ามันมีเป็นสิ่งที่คนใช้สถานที่นั้นเยอะ
แล้วก็มาด่าเลยบอกเอ๊ะ
กิน
ไม่ใช่ก็พยายาม discuss ไง
พี่ทันเป็นพวกแบบเป็นพวกกินทุกที่ขี้ตุกปั๊มปะ
ไปปั๊มก็ไป
กินทุกที่ขี้ตุกปั๊มแบบว่าเวลาเดินทางไปไหนแล้วแวะปั๊มอ่ะก็ต้องแวะแล้วขี้
ปั๊มก็ไป ใช่ใช่
เพื่อแบบเฮ้ยเราไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปปวดระหว่างทางอะไรเงี้ย
หรอ
แต่แล้วเข้าใจได้
แต่
เข้าใจได้
จริง
ว่าการไปห้างเราเช็คอินด้วยการแบบ
เขาเข้าใจได้
สร้างแลนด์มาร์คตัวเอง
ไม่เข้าใจ ทำไมอ่ะ
เพื่อที่จะเดินห้างเนี่ยสบายใจป่ะ
อืม
ก็สบายใจก็คือไม่ต้องขี้ไง
อืม
ก็ขี้ให้เสร็จมันจะได้เดินสบายใจไง
264คนเนี่ยดูตอนกินข้าวอยู่ปะ
กินกี่โมงละ สองทุ่ม สามทุ่มครึ่งไม่กินแล้ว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 
21:34
ถามคนดูว่าทุกคน
อ่ะ
ผมว่าประมาณ 80% มีปัญหาเดียวกัน
คืออะไร
คือไปห้างก็ต้องขี้
ชี่เป็นปะ
ไม่
ไม่เป็นเหมือนกัน
ชมไม่ชอบเข้าห้องน้ำในนอกสถานที่เพราะว่า
ใช่
มันไม่มีที่ฉีดตูด
ใช่
บางทีมันรู้สึกดีนะเวลาเราไปเซ็นทรัลเวิลด์แล้วบอกสวัสดีค่ะ
ไม่แล้วถ้ามันไม่ใช่เซ็นทรัล
มี
อ๋อเอ้ยที่เดอะมอลล์บางแคเดี๋ยวนี้เขาจะแม่บ้านอ่ะเขาจะทักทายเราตลอดเขาจะบอกว่า
เวิลด์อ่ะ หรอ
เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคสวัสดีค่ะแต่คือเราอ่ะเข้ามาขี้ แล้วเขาจะแบบทักทายแบบ
ไม่ต้องการ
บางทีชีวิ
<laughs> แล้ว
กู
ตเขาอบอุ่นไง
อยากขี้
พอขี้เสร็จล้างมือเสร็จเดินออกไปเขาจะพูดว่าแบบขอบคุณค่ะเออ
ขอบคุณค่ะเออคนดี ก็สวิตมาไงถูกแล้ว
เราต้องการแค่นั้นหรอ
ก็ใช่
<laughs> นี่ไง
ทำไม
คนที่จะมาแบบ ให้ solution กับพี่ในการแบบท้องผูกอะไรเงี้ย
ไม่รู้อ่ะผมว่าทุกคนก็เป็นเว้ย
ไม่เป็น
ไปห้างก็ต้องขี้
นี่ไงนี่ไม่เป็นเห็นปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
ไม่หรือว่า ใช่ ไม่คือเราจะไม่อยากพยายามจะที่จะหลีกเลี่ยงการขี้นอกสถานที่
ไม่จริงไม่เป็น
เพราะเราไม่คุ้นชินกับห้องน้ำนั้นๆไงอ่ะหรือว่าถ้าพี่มาออฟฟิศพี่ต้องขี้ทุกวันปะ
ไม่ครับ
ไม่
อ้าวแล้วทำไมไม่เป็นอ่ะ
ก็มันไม่ใช่ห้างไง
ไม่ต้องเป็นห้างอ่ะ
ไม่เป็น
คาเฟ่เป็นปะ
ไม่
คาเฟ่เหรอ
เออ
เป็น
เป็นด้วยหรอ
เป็น ไปบรรทัดทองก็ยังปวดขี้เลย
เออ ไปบรรทัด
อันนี้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับสถานที่แล้วคือว่าเป็นที่ลำไส้
<laughs> เกี่ยวแล้ว
เป็นที่ลำไส้พี่
กูไม่รู้ว่ามันมาถึงจุดตรงนี้ได้ยังไงแล้วกู
มีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนผมคือคุณสเตฟานแอนตี้ฮีโร่ หรือว่าเป็นปัญหาของชายแท้วะ
หรอ
ขี้
ไม่รู้
ไม่มันเป็นลำไส้ค่ะ
คนอื่นก็เป็นผมคุยกับคนมากมา10 คนข้างนอกเนี่ยเขาบอกไปละ8 คน
มันเป็นที่คนในออฟฟิศเราแล้วอะไรอย่างนั้นนะ ไม่ได้หนูไม่ได้ว่ะหนูไม่ได้
แล้วจุดประสงค์สิ่งนี้คืออะไรเรียกผมมาด่า
ไม่ได้ไม่ได้
คือ
ว่าทำไมไม่ต้องขี้ห้องที่ห้าง
การจับคู่เนี้ยคือมาจากการที่เราจะมานั่งเคลียร์ใจกับพี่ทันเลย
ใช่ เคลียร์ใจ
ว่าให้กับผู้ฟังทุกคนว่าพี่ทันเป็นคนที่สุดยอดไปเลยอ่ะ
ใช่ อืม บางทีเราก็ไม่รู้เขาพูดอะไรจริงหรืออะไรไม่จริงอะ
เออ
มีอะไรไม่จริงบ้างผมถามพวกคุณ2 คน
วันอันนั้นเล่าไปแล้วป้าที่บอกไปเซ็นทรัลอะ
เซ็นทรัล The Original Store ต้องเล่า brief อีกรอบก็คือ
หรือเราไปแล้วอ๋อแล้วเราอีกรอบเลยหรอ
คิดว่าคือมันจะมีคิวหนึ่งที่อัดที่แซลมอน
อ่า
กับอีกคิวหนึ่งที่ไปอัดที่เซ็นทรัล
อ่า
ซึ่ง
วันนั้นน่ะเป็นคิวที่ต้องอัดที่แซลมอนแต่พี่ทัน
อัดที่แซลมอนพี่เชอรี่มาแล้ว
พี่เชิญมาแล้วแต่พี่ทันน่ะยังไม่ปรากฏมา
พี่ทันไลน์มาบอกว่า
แล้วก็เลย ถึงแล้ว
อยู่เซ็นทรัลแล้ว
ชั้นไหนอะ กูก็แบบ
ก็ผมถามว่าอัดรายการที่ชั้นไหน
เออ
แต่พี่โออยู่เซ็นทรัลแล้วด้วย
อยู่เซ็นทรัลแหละคือผมไปซื้อยาที่เซ็นทรัล
เซ็นทรัลอะไร
พระราม 9
เซ็นทรัลมาแล้วถามทำไมว่าอยู่ชั้นไหน
ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมาถึงแล้วกดชั้น7นะชั้น 8
มันจะต้องถามทำไมมันรู้อยู่แล้วว่ามันคือชั้น7มันไม่มีห้องอัดที่ชั้นอื่นแล้ว
ไม่แบบไม่ใช่ว่าชั้น8ไง
ก็
แต่เราไม่เคยอัด
The Wi-Fi
The Wi-Fi ที่ชั้น8
เผื่อมีขัดข้องอัดชั้น3ชั้น2 ชั้น 1
พี่ไม่เคยถามเลย แล้ววันนั้นก็
ผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบทำให้หัวใจเราเต้นแรงเว้ย
ใช่ ว้าวุ่นนะ
ว้าวุ่น
เป็นผู้ชาย
หรือนี่คือการสร้าง
ไม่
อันตราย
problem
ถูก
การสร้าง problem
ผมบอกแล้วว่าชีวิตเราอ่ะเป็น solution ให้คนอื่นมานานแล้วบางทีเราเป็น problem บ้างมันก็สนุกดี
หรือว่าชีวิตให้เราไม่หรือว่าเขาคิดว่าชีวิตเรามันแบบ
ให้พวกเราให้พวกหนู
เรียบราบรื่นเกินไป
รับเรื่องเกินไป
ต้องการความตื่นเต้นบ้างในบางครั้ง
มีอะไรที่ผมทำให้คุณสร้างปัญหาให้คุณบ้างไม่มีสักอย่าง
วันนี้มีอัดเหรอ
<laughs> มันมีอันที่แบบว่าเขาส่งล่าสุดอะเขาส่งโปสเตอร์อีงานนี้มาโปสเตอร์สีม่วงที่แบบว่า
หลายรอบมาก <laughs> ถามว่าอะไรนะ
4 hour wasted แล้วบอกว่า
เออลืมไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้ทุกคนอันนี้ผมลืมจริงๆ
ลืมจริง
555 แล้วอีพี่โจเห็นคนแรกในกลุ่มพี่โจบอกว่ามึงธัญวัฒน์
<laughs> แล้วมึงมาได้ไหม
เออ
พี่ทันบอกว่ามาได้
ก็บอกว่า มาได้
ก็มาได้ไง
แล้วบอกทำไม
ก็มอบไงว่าจำไม่ได้แต่มาได้
ไม่ too much information
คือ อุตส่าห์นะอุตส่าห์ทำการ์ดที่เป็นข้างล่างอ่ะเป็นชื
เออ customize ถูก่
อคนแต่ละคนยศ1ใบทาน1 ใบถามพี่ยศบอกเออไปได้ล็อกคิวเลยอ่ะ
ทันหนึ่งใบ
ล็อกคิวแล้ว
ล็อกยังไง
ล็อกในใจเลย
<laughs>
แล้วพี่ชันนะชอบบอกว่าเอ้ย
ก็ยิงคิวมาสิ
ก็ยิงบางทีก็ยิงแล้วพี่ก็แบบ
ยิงแล้ว ยิงแล้ว
พี่ก็ไม่ดู
ยิงคิวมาสิ
มัน คือเล่าเรื่องจริงที่น่ากลัวกว่า fiction ฟังเรื่องงานวิจัยที่แบบมีหลักฐานอ้างอิงตึ๊ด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 แต่
Fiction เป็นบกบหที่ทำสื่อสำนักข่าวต้องมีความแม่นยำถูก
สำนักข่าว สื่อ
ก็บอกแล้วว่าเราเป็น
ต้อง
เออ
solution ให้คนอื่นมานานแล้วก็เป็น problem บ้างมันก็จะเป็นอะไรล่ะ
อ๋อ โอเคโอเค ชีวิตมันน่าเบื่อ
มีอีเวนต์
มันค้างหรือเปล่ามันค้างเนี่ยผมสร้าง
เดี๋
problem อีกแล้วป่ะ
<laughs> problem
ยวมีอีเวนต์ปลายปีนี้พี่ทันจะเป็น problem หรือ solution
มันค้างป่ะ
มันไม่ค้างมันหายค้างแล้ว
มันไม่ค้างพี่อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง
เป็น problem หรือ
อีเวนต์เมื่อไหร่อีเวนต์เมื่อไหร่
อีเวนต์เหรอ
<laughs> อ้าว
17 พฤศจิกาเป็น problem หรือ solution
ไม่อยู่ประเทศไทย
ไม่อยู่ประเทศไทยอ๋อไปเที่ยวไหนไปเที่ยวไหน
บาหลีบาหลี
ไปบาหลีมาแล้ว
ไปแล้วไปฝรั่งเศสอีกไหมฝรั่งเศส
<laughs>
เพิ่งไปมา
หรอไปตอนไหนอะ
เออ
2 ปีที่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่เพิ่งไปนะ2
อืม
ปีอะ
เรียกว่าด่าเหรอแอ
พี่ทันคิดว่าถ้าสมมติว่าในโลกเนี้ย
ไอความตั้งใจแรกที่แบบตื่นมาวันนี้ฉันจะมาไลฟ์กับธัญวัฒน์นี่คือ
ฮะ เออ
กูจะด่ามัน
ไม่
ไม่
ครั้งเดียวใน
เรา
อันเนี้ยเพิ่งมานั่งไลฟ์นั่งจัด
ชีวิต
line up อะตอนบ่ายสามนั่งกับแอร์แล้วก็บอกว่าเฮ้ยโอเคเราต้องมีสักนัดหนึ่งที่เราจะด่าธัญวัฒน์พร้อมกัน
เมื่อกี้ พี่ทัน ไม่ก็อยากเข้าร่วมเฟรมกับพี่ชาย
เออ
ได้ไหม
ที่แสนดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
นะ
<laughs> มาเข้าแล้ว
ไม่ได้
เนี่ยแล้วแบบตอนที่เพิ่งจะแบบแอร์เข้ามาใหม่ๆก็มาเล่นมุกสลับตัวกับกูจัง
เฮ้ย
สลับตัวเฮ้ยชมพู
ชมพูอ้อเออุ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
แล้วมันจริงไหมล่ะ
ไม่จริงค่ะ
เอาจริงปะหลังๆกูเริ่มรู้สึกแล้วว่าจริงแบบ
จริงเหรอ
คือตอนที่กูกลับไปดูรูปเก่าอ่ะ
อ๋อเออ
กูเริ่มรู้สึกแต่ว่าตอนเนี้ยกูไม่รู้สึกตอนนี้กูไม่รู้สึก
รูปเก่าเหมือน ตอนนี้ไม่เหมือน
มันจริงไง
ไม่จริง
ทำไม
อย่างแอ้เนี่ย
เออ
วันแรกที่เจอเนี่ยพี่ท่าน เดินไปทางข้างข้างๆนะคะ
เออ
ระวังระวังลงบันไดข้างค่อยๆเดินลงบันไดนะคะอะไรเงี้ย
เอ้ย ต้อง recap ก่อนว่าอ้อแอเป็น backstage ตอนงาน
อ่า
อีเวนต์
To Come in Theater ปีที่แล้วแล้วคือรู้จักกันอ่ะเพราะสิ่งนั้นแล้วคือได้มาร่วมงานกันอ่ะหลังจากนั้นอีกที
นี่เป็นคนพาพี่ทันไปดู
พี่ทันค่อยๆเดินนะคะ
นี่ไปดูของในกล่องไอ้ถังอ่ะว่ามีอะไรบ้าง
เออ พี่
คือ
นี่ชี้ให้ดู
ทันเดินลงทางนี้ค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่ะส่อง
เป็นไงเป็นคนเอาไมค์
ใช
ระวังระวัง่ระวังค่ะ
ให้อ่ะ
ส่องไฟฉายให้ดู
เดี๋ยวนี้แม่งด่าไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้ fake news
อย่ามาว่าน้องอย่ามาว่าน้อง
ถูก
คือทำไมคนเรา
ส่อง
นี่กูโดนเรียกว่าด่าแล้วเหรอ
คือน้องอ่ะจะไปว่าพี่ทำไมว่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คือถ้า
ใช่
โอ้โห
พี่อ่ะไม่ได้
โอ้โหโอ้โห
คือหนูเคารพพี่อยู่แล้ว
กูไม่สามารถเชื่อในวัฒนธรรมออฟฟิศนี้ได้เลย
หนูก็เชื่อพี่ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> อ่ะชมพูใครด่าเราบ้านเราก็ด่าทุกวันอ่ะ
ใคร โอ๊ยจบแล้วเหรอขอ
เร็วมากเร็วมาก
That's 15 minutes wasted.
ยัง